สวัสดีครับ วันนี้มากินกับบ่าวนิล ลงพุงนะครับ พิซซ่าเตาฟืนครับเตาฟืนเบิ่งไฟลุกว่าปาบปาบปาบ มาครับมามากินนำกันแซ่บๆนะครับเนาะ พิซซ่าแซ่บๆนะครับหนังเหนียวๆ โอ้เพียครับยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่น เอาเขาต้องเพิ่มชีสเพิ่มชีสลืมลืมใส่ชีส
ผู้ใดโทรมาน้อ
แซ่บปะ อืม ครับหมอไฟครับหมอไฟ กุ้งครับกุ้ง นะ ตัวยังไงครับ
อิหยังคือว่าโนโนทางพุ่นก็มี
เป่าครับมันห่อนมันห่อนไฟดูกว่าปาก อ๋อ ลวกดิน <laughs> อ๋อ นะครับมากับบ่าวนิล ลงพุงครับ อยู่กันนวลครับอยู่กันนวล อาหารหลากหลายนะครับมีหอดย่ำเบิ่งผมซิมย่ำกันแซ่บป่ะ พี่ครับย่ำครับตีนไก่ครับตีนไก่ ครับครับแซ่บครับ อ๋อ แต่อยากน้ำเบาดีเนี่ยเนาะ หมอนหอนครับหมอนหอน
เคยบ่ได้
มันเย็นมันเย็น นะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอพ่อมีนะครับเนาะ สวัสดีครับ